สวัสดีค่ะครูการ์ตูนจาก teamocca นะคะ วันนี้มาแนะนำวิธีการตั้งค่าน้ำกาแฟให้หยุดอัตโนมัติ ด้วยเครื่องชงกาแฟ WINNER PRO รุ่น STAR ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะ
เริ่มจากการกดค้างที่ปุ่มสกัดกาแฟที่เราต้องการจะตั้งค่าค่ะ เวลาบนหน้าจอจะขึ้นให้กดปุ่มลบเพื่อลดเวลา กดปุ่มบวกเพื่อเพิ่มเวลาจนกว่าจะได้เวลาที่เราต้องการ แล้วให้กดไปที่ปุ่มสกัดกาแฟตัวเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เท่านี้เครื่องของเราก็จะจำเวลาที่เราตั้งค่าเอาไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสปุ่มที่เราตั้งค่ากันเมื่อสักครู่นะคะ โดยเริ่มจากการกดไปที่ปุ่มแมนนวลไล่น้ำที่หัวชง รอน้ำไหลเป็นเส้นตรง จากนั้นกดปิด นำกาแฟที่เตรียมไว้ใส่เข้าไปในเครื่องชง จากนั้นนำแก้วมาลอง กดไปที่ปุ่มสกัดกาแฟที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่ค่ะ เครื่องชงของเราสกัดกาแฟออกมาได้สีสวยครีมมาสวยเลยค่ะ เครื่องชงของเราก็จะหยุดอัตโนมัติตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัตถุดิบ อุปกรณ์ เซตเปิดร้าน สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างได้เลยนะคะ